น้ำโคเวนี่แหละ
โคเวที่1คุณพรีเซนเตอร์ดาราสาวแอบิเกลก็พรีเซนเตอร์อันดับหนึ่งเลยนะคะ ทำหน้าที่พรีเซนเตอร์โคเวอันดับหนึ่งได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะโคเวที่หนึ่งไม่ใจเกลค่ะเมื่อมีคนชู2นิ้วนะคะคุณพรีเซนเตอร์โคเวไม่ยอมค่ะต้องชู1นิ้วเท่านั้นไม่งั้นคุณพรีเซนเตอร์จะเหวี่ยงแล้วนะ
มันแบบว่า เริ่มต้นแบบไม่ต้อง อะไรไม่ต้องลง
โคเวต้องทำอย่างนี้ชู1นิ้วเท่านั้นนะคะห้ามชู2นิ้ว คุณพรีเซนเตอร์เขาซีเรียสและจริงจังมากนะคะทำงานก็จริงจังค่ะ หลังจากทำงานเสร็จพลังหมดต้องเติมพลังนะคะวันนี้น้องเกลไม่ได้ห่อไก่ทอดไปกินแล้วนะคะพี่ๆวันนี้น้องเกลของเรานะคะเปลี่ยนเมนูเป็นข้าวไข่เจียวค่ะกินอะไรก็น่าอร่อยไปหมดเลยนะคะ
มอสอยู่ไหนเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวนี้มีคำว่าพี่ด้วย
เจ๊ขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ
วายก็สวยทำงานก็เก่งวันนี้น้องเกลของพี่ๆน่ารักและสดใสมากๆเลยนะคะแม้ว่าจะต้องตื่นแต่เช้าแบบมากๆนะคะ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลย
มาวิ่ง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  อุ้ยเก่งมากเก่งมากเก่งมาก
เย้
คนแรกมาแล้วเย้ วิ่งกลับมาวิ่งกลับมาวิ่งกลับมา
โอเคเดี๋ยวเราไปรอน้องที่เส้นชัยกันดีกว่า
เกลสู้สู้เกลสู้สู้ไป
มางานวิ่งค่ะซึ่งวันนี้เป็นงาน โคเว Run for Change นะคะทุกคนค่ะเรียกว่าคุณพรีเซนเตอร์สาวของเราเนี่ยนะคะทำหน้าที่ได้แบบดีเยี่ยมไม่มีอ่อมจนจบงานเลยค่ะ
เกลเลขหนึ่งเกลเลขหนึ่ง
นี่มีปลาทูขนมมาให้
เอ็นดูคุณดาราสาวแอบิเกลออกมาวิ่งเพื่อลดน้ำหนักนะคะแต่ว่าพี่ๆ FC นะคะก็ยังใจดีนะคะแวะมาเติมเกลแล้วก็มีขนมมาให้น้องเกลเติมด้วยค่ะเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยนะคะระหว่าง FC พี่เลี้ยงออนไลน์แล้วก็คุณดาราสาวแอบิเกลพรีเซนเตอร์สาวแถวหน้านะคะทุกคนมีแต่ความน่ารักเต็มไปหมดเลยค่ะ
เอาขนมมาให้ น้องเกลเอาขนมมาให้เอาขนมมาให้ เอาขนมมาให้เอาขนมมาให้ เอาขนมมาให้ เอาขนมมาให้
ขอบคุณค่ะสวยๆก่อน
นี่มีปลาทูเอาขนมมาให้
โอ้โหเก็บเรียบ เก็บเรียบ
น้องเกลขอ high five หน่อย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  high five
จังหวะเดินมาหาพี่ๆ FC มายกมือไหว้ก็คือที่สุดค่ะ น่ารักมากๆ พี่ๆ FC คงหลงหาทางออกไม่ได้แล้วล่ะค่ะณตอนนี้
ได้ครับ Video shot. โอเค 3 2 1 video video.
Amazing. Go.